ขีดเส้นใต้สู่ความยิ่งใหญ่ ไทยพร้อมลุยสร้างฐานยิงจรวดทีแรกในอาเซียน สบายดี สบายดีครับ กราบทักทายสบายดี FC ทุกๆ ท่านเด้อครับพี่น้องเนาะ ก็มาพบมาพ้อก็มาอยู่กับบ่าวเอิร์กลาวใต้อีกแล้วเนาะครับพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่ครับพี่น้องเนาะ อากาศอยู่ที่ฝั่งไทยเนาะ ฝนเซาตกกันนะบ่เนาะ มื้อนี้บ่าวเอิร์กก็มีเรื่องราวดีๆ เนาะครับพี่น้อง มารีแอคชั่นเนาะ มานำเสนอเนาะ ก่อนอื่นก่อนเข้ามาบ่าวเอิร์กก็ฝากแหน่เด้อครับพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจเนาะครับพี่น้อง โดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องยูทูบบ่าวเอิร์กลาวใต้นำเด้อครับพี่น้องเนาะ เอาเนาะครับพี่น้อง มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะ ก็คือมื้อนี้บ่าวเอิร์กสิพาไปเบิ่งเนาะ ไทยสร้างฐานยิงจรวดเนาะครับพี่น้อง สุดยอด เป็นยิ่งใหญ่อีหลีเนาะครับพี่น้อง ที่ว่าบ่าวเอิร์กได้ไปเห็นเนาะ ยิ่งใหญ่อีหลีเนาะ เอาเนาะครับพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะ พร้อมแล้วเฮาไปรับไปชมไปฟังวิดีโอกันก่อน แล้วจึงมาสรุปนำหลังเนาะครับพี่น้อง แล้วจึงมาสรุปนำหลังว่าชาวโลกสิมีความคิดเห็นจั่งใดนะครับ แน่เนาะครับพี่น้อง เกี่ยวกับวิดีโอนี้เนาะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ Let's go.
ของหลายคนอวกาศอาจเป็นเรื่องที่ดูไกลเกินเอื้อม ดินแดนที่เราเห็นเพียงในภาพยนตร์ไซไฟ หรือในเรื่องเล่าของนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก แต่ใครจะเชื่อว่าสักวันหนึ่งประเทศไทยของเรานี่แหละอาจจะกลายเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมทางอวกาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้จริงๆ แน่นอนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝัน หรือจินตนาการอีกต่อไป เพราะไทยเรากำลังมีแนวคิดในการสร้างฐานปล่อยจรวดของตัวเอง นี่จะไม่ใช่แค่ก้าวเล็กๆ ของประเทศ แต่เป็นก้าวใหญ่ที่นำพาเราไปสู่การเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมอวกาศ และที่สำคัญจะเป็นฐานปล่อยจรวดแห่งแรกในอาเซียนด้วย ลองคิดดูสิว่าวันหนึ่งเราจะไม่ต้องเฝ้ามองการปล่อยจรวดจากนาซาหรือจากประเทศอื่นๆ อีกต่อไป เราอาจได้ชมการปล่อยจรวดที่ยิงจากแผ่นดินไทยเอง ความตื่นเต้นความภาคภูมิใจคงยากที่จะบรรยายออกมาเป็นคำพูด ด้วยทำเลที่ตั้งที่เหมาะสมใกล้เส้นศูนย์สูตร และความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทย ซึ่งมีศักยภาพที่โดดเด่นในการพัฒนาโครงการฐานท่าอวกาศยาน สิ่งที่เคยเป็นเพียงความฝันในอดีตกำลังจะกลายเป็นจริงด้วยความร่วมมือจากรัฐบาลกับเอกชน และนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ หากโครงการนี้สำเร็จไทยจะไม่เพียงแค่กลายเป็นผู้นำด้านอวกาศในภูมิภาค แต่ยังจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ และนำพาประเทศไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงที่มีบทบาทในระดับสากล นี่คือยุคใหม่ของประเทศไทยกับการก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งอนาคต สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรับฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกัน ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร กับการที่ประเทศไทยจะเป็นฐานที่ปล่อยจรวดในเวลาอันใกล้นี้ ถ้าคุณพร้อมกันแล้ว ไปรับฟังกันได้เลย ท่านแรกเขาได้บอกว่า สุดยอดไปเลย ประเทศไทยเขาเอาจริงแล้วสินะ สิ่งที่น่าประทับใจ คือการที่พวกเขาสามารถสร้างความร่วมมือที่ดีกับประเทศชั้นนำอื่นๆ ในการพัฒนาด้านเทคโนโลยีอากาศได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับประเทศจีน หรือสหรัฐอเมริกา ประเทศไทยเขาได้พิสูจน์แล้วว่า พวกเขามีความสามารถในการสร้างพันธมิตรทางเทคโนโลยีที่แข็งแกร่ง การที่ไทยสามารถดึงดูดการลงทุน และความร่วมมือจากต่างประเทศได้มากมาย พวกเขาเก่งจริง ๆ ท่านต่อมาก็เป็นคนไทย เขาได้บอกว่านี่มันอาจจะเป็นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีก็ได้ ตอนนี้มันสำเร็จเผยให้เห็นแล้ว ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชา เขาได้บอกว่า โครงการนี้ต้องการงบประมาณอย่างมหาศาล คำถามคือไทยจะหาเงินทุนมาจากไหน จากรายงานข่าวบอกว่าต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน การลงทุนนี้อาจเป็นเรื่องที่ประเทศไทยหวังว่า จะสามารถสร้างรายได้ในอนาคต เราแอบสงสัยว่างบประมาณที่จะใช้จะแน่นอนจริงหรือไม่ หรือมันอาจจะกลายเป็นแค่โครงการหนึ่งที่ทำไปแต่ไม่ได้ผลตามที่คาดหวัง ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นชาวกัมพูชาอีกครั้ง ท่านนี้ได้บอกว่าในอาเซียนยังมีหลายประเทศที่มีความพร้อมและศักยภาพในการพัฒนาอุตสาหกรรมอวกาศ ไม่ใช่แค่ประเทศไทย ดูอย่างประเทศอย่างมาเลเซีย อินโดนีเซีย หรือแม้แต่เวียดนามก็มีทรัพยากรและกำลังที่เพียงพอ ความคิดเห็นท่านต่อมาก็เป็นชาวไทย เขาบอกว่าไทยเราเป็นประเทศที่มีการคัดค้านจากประชาชนค่อนข้างมาก โดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ที่ต้องใช้พื้นที่ และงบประมาณมาก ผมว่ามันไม่มีทางสำเร็จได้หรอก ผมเชื่อว่าโครงการนี้จะเผชิญกับการคัดค้านจากกลุ่มต่างๆ แน่นอน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ประเทศไทยรีบดำเนินโครงการแบบเร่งด่วนได้เลย ตอนนี้เราควรยกเลิกนโยบายแจกเงินไปก่อน หันมาส่งเสริมอุตสาหกรรมในประเทศดีกว่า ต่อมาเป็นความคิดเห็นจากคนเวียดนาม เขาได้บอกว่าไม่มั่นใจว่าไทยมีบุคลากรที่มีความสามารถเพียงพอในการพัฒนาโครงการนี้หรือไม่ การพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศต้องการความเชี่ยวชาญขั้นสูง ไทยเคยมีประสบการณ์ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ก็จริง แต่เรื่องอวกาศเป็นสิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก ฉันแอบกังวลว่าไทยอาจต้องพึ่งพาประเทศอื่นๆ เป็นหลักในการดำเนินโครงการนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาก็เป็นชาวสิงคโปร์ เขาได้บอกว่าประเทศไทยแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ก้าวล้ำในการผลักดันประเทศเข้าสู่วงการอุตสาหกรรมอวกาศ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาล และการวิจัยที่ซับซ้อน สิงคโปร์ควรเรียนรู้จากไทยในแง่ของความสามารถในการตัดสินใจ และการลงทุนในอนาคตที่ยั่งยืน เช่นเดียวกับที่ไทยกำลังทำ อุตสาหกรรมอวกาศไม่ได้สร้างแค่ความสำเร็จในเทคโนโลยี แต่ยังนำมาซึ่งการเติบโตทางเศรษฐกิจ และการสร้างงานในระดับที่กว้างขวาง ต่อมาก็เป็นคนลาว เขาได้บอกว่า ฉันคิดว่าไทยอาจจะได้ประโยชน์จากการดึงดูดนักท่องเที่ยวเชิงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การมีฐานปล่อยจรวดอาจเป็นจุดขายใหม่ที่น่าสนใจ ทำให้ชาวต่างชาติหันมามองไทยในมุมที่แตกต่างจากเดิม ซึ่งอาจส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศในฐานะศูนย์กลางนวัตกรรม ประเทศนี้พวกเขาฉลาดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวมาเลเซีย เขาได้บอกว่า เราอาจมองว่าเทคโนโลยีอวกาศเป็นสิ่งที่ยังดูไกลตัวอยู่บ้าง แต่หากประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็อาจทำให้ประเทศในภูมิภาคอาเซียนทั้งหมดต้องเริ่มหันมาให้ความสนใจเรื่องนี้มากขึ้น เทคโนโลยีอวกาศสามารถนำมาซึ่งการพัฒนาในหลายๆ ด้าน การมีฐานปล่อยจรวดในประเทศไทยอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตของอุตสาหกรรมอวกาศในภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง ความคิดเห็นท่านต่อมาก็เป็นชาวเวียดนาม เขาได้บอกว่า ต้องยอมรับว่าแม้ประเทศไทยยังคงเผชิญกับความท้าทายทางการเมืองและเศรษฐกิจ แต่การที่รัฐบาลไทยยังพยายามผลักดันให้เกิดฐานปล่อยจรวดในประเทศ หากจะเปรียบเทียบกับเวียดนาม ซึ่งมีความเสถียรทางการเมืองมากกว่า ไทยอาจยังต้องทำงานหนักในการสร้างเสถียรภาพภายใน เพื่อให้โครงการสำเร็จได้อย่างราบรื่น ชาวมาเลเซียท่านต่อมาบอกว่า ในที่สุดแล้วการพัฒนาอุตสาหกรรมอวกาศในอาเซียนเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น และมีความเป็นไปได้อย่างมากสำหรับชาวมาเลเซียเราอาจมองเห็นว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ภูมิภาคของเรากำลังเปลี่ยนแปลง และเราไม่ควรปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไป การมีฐานปล่อยจรวดในประเทศไทยอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือด้านอวกาศที่เข้มแข็งในภูมิภาคอาเซียน และมาเลเซียควรเตรียมพร้อมที่จะมีส่วนร่วมในโครงการนี้อย่างเต็มที่ ทั้งในด้านเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ และการพัฒนาบุคลากร ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวเวียดนาม ท่านนี้ได้บอกว่า ประเทศไทยพูดถึงการสร้างฐานปล่อยจรวดแห่งแรกในอาเซียนฟังดู เป็นเรื่องใหญ่และทะเยอทะยาน แต่ในความจริงแล้วเวียดนามเราเองก็มีการพัฒนาอุตสาหกรรมอวกาศไม่น้อยเหมือนกัน การที่ไทยมุ่งมั่นขนาดนี้ มันก็ต้องตั้งคำถามว่าประเทศไทยมีเทคโนโลยี หรือความสามารถทางวิทยาศาสตร์เพียงพอ ที่จะทำให้โครงการนี้สำเร็จหรือไม่ หรือเพียงแค่เป็นโครงการที่ดึงความสนใจ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าความจริง ความคิดเห็นต่อมาก็ยังเป็นชาวเวียดนาม เขาได้บอกว่าไทยกล่าวว่าจะร่วมมือกับประเทศที่มีความเชี่ยวชาญทางอวกาศเช่นจีนหรือสหรัฐ แต่การพึ่งพาความร่วมมือจากประเทศอื่น อาจทำให้โครงการนี้เป็นเพียงสิ่งที่ถูกควบคุมจากภายนอก ความสำเร็จจะไม่ใช่ความสำเร็จของไทยอย่างแท้จริง แต่เป็นเพียงความร่วมมือระหว่างประเทศที่ไทยเป็นเพียงผู้รับเทคโนโลยีมากกว่าเป็นผู้สร้าง นี่จะทำให้ไทยไม่สามารถเป็นผู้นำด้านอวกาศได้อย่างแท้จริง ต่อมาก็ยังเป็นชาวเวียดนาม ท่านนี้ก็ได้บอกว่า จากที่ไทยกล่าวว่าทำเลที่ตั้งใกล้เส้นศูนย์สูตรเป็นปัจจัยสำคัญในการปล่อยจรวด มันฟังดูดีในทางทฤษฎี แต่ถ้าเรามองในภาพรวมเวียดนามของเราก็มีความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์เช่นกัน และในอนาคตหากเวียดนามมุ่งหน้าสู่การพัฒนาอวกาศแบบเต็มตัว เราก็มีโอกาสที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นศูนย์กลางอวกาศเช่นเดียวกับไทยได้เหมือนกัน ที่สำคัญคือการใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติให้คุ้มค่านั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ไทยต้องคิดให้รอบคอบ ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นชาวอินโดนีเซีย ท่านนี้ได้บอกว่า อินโดนีเซียเรามีศักยภาพในการดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศได้ดีกว่าไทย แม้ไทยจะพยายามส่งเสริมการสร้างฐานปล่อยจรวด แต่อินโดนีเซียเรามีขนาดตลาดที่ใหญ่กว่า และมีความสัมพันธ์ทางการค้าและการลงทุนที่แน่นแฟ้นกับประเทศมหาอำนาจต่างๆ มากกว่า ซึ่งอาจทำให้เราได้รับการสนับสนุนในการพัฒนาอุตสาหกรรมอวกาศได้ดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นชาวเวียดนาม เขาได้บอกว่าการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลา และทรัพยากรมหาศาล เราเห็นว่าไทยควรมีวิสัยทัศน์ระยะยาวที่ชัดเจนในเรื่องนี้ ไม่ควรเร่งรีบหรือหวังผลลัพธ์ในระยะสั้น ไทยควรพัฒนาฐานปล่อยจรวดไปพร้อมกับการสร้างสถาบันวิจัย ทั้งนี้เพราะการวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ต้องใช้เวลาหลายสิบปี และต้องมีความอดทน และคอมเมนต์สุดท้ายก็เป็นคนไทย ท่านนี้ได้บอกว่าพัฒนาช้าเกินไปหรือเปล่า หลายประเทศในเอเชียเขาไปถึงไหนกันหมดแล้ว เพราะขนาดระบบขนส่งมวลชนในกรุงเทพยังพัฒนาช้าๆ แล้วเราจะสามารถสร้างจรวดและฐานปล่อยจรวดให้เสร็จได้เมื่อไหร่ และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้างครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ทางทีมงานเราก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า ตอนนี้สวัสดีครับ
ເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຮັບຊົມວິດີໂອໄປແລ້ວເນາະ FC ຊາວໄທມີຄວາມຄິດເຫັນຈັ່ງໃດແດ່ຄັບ ກ່ຽວກັບວິດີໂອນີ້ເນາະ ມີຄວາມຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດແດ່ເນາະ? ສຳລັບຕົວບ່າວເອິກທີ່ວ່າໄດ້ເຫັນພາບແບບນີ້ເນາະ ມີຄວາມຮູ້ສຶກແບບວ່າຕື່ນເຕັ້ນແດ່ເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ຕື່ນຫູຕື່ນຕາເນາະ. ແບບພາບນີ້ບ່າວເອິກກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທີ່ປະເທດໄທເນາະ. ບ່າວເອິກເຊື່ອແນ່ວ່າປະເທດໄທຕ້ອງເຮັດໄດ້ເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ສິ່ງນີ້ເນາະ ທີ່ນັກວິທະຍາສາດເພິ່ນເກັ່ງອີ່ຫຼີເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າຄົ້ນຄວ້າອອກມາເຮັດໄດ້ແບບນີ້ເນາະ. ບ່າວເອິກກໍບໍ່ທັນໄດ້ມີຄວາມຮູ້ປານໃດເດີຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ກ່ຽວກັບການຍິງຈະຫຼວດເນາະ ເພາະວ່າບ່າວເອິກກໍກຳລັງເຫັນເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ. ຖ້າ FC ຊາວໄທມີຄວາມຄິດເຫັນຈັ່ງໃດກໍສາມາດພິມຄອມເມັນເຂົ້າມາໄດ້ເດີເນາະຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອເປັນການແລກປ່ຽນຄວາມຮູ້ເຊິ່ງກັນແລະກັນເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ. ເອົາເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວເອິກກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເດີ ກໍຢ່າລືມຝາກເປັນກຳລັງໃຈເດີຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ EP ນີ້ບ່າວເອິກກໍຊິມີພຽງສ່ຳນີ້ເດີ EP ໜ້າບ່າວເອິກຈະຣີແອັກຊັນກ່ຽວກັບລົດຕັດເຂົ້າເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທີ່ປະເທດໄທເນາະ ເຊິ່ງເຂົ້າກໍຢູ່ທີ່ນາບ່າວເອິກກໍສຸກແລ້ວເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ກ່ຽວແລ້ວ. ບ່າວເອິກກໍຢາກມີອຸປະກອນແບບນີ້ເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ໃນການເຮັດນາເນາະ ຄືສະດວກສະບາຍ. ເອົາເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ເພື່ອບໍ່ເປັນການເນາະ ດຽວບ່າວເອິກຈະພາໄປເບິ່ງລົດກ່ຽວເຂົ້າອີກເນາະ EP ໜ້າເນາະ. ສຳລັບ EP ນີ້ບ່າວເອິກກໍຊິມີພຽງສ່ຳນີ້ເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.